สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมทุ่งประจำวันอีกแล้วนะคะ พี่น้อง ชมทุ่งยามเย็น วันนี้วันที่สิบห้าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ดูกันว่าใครจะรวย <laughs> โอ้ยก่อนพูดงวดที่แล้วแป๊ก งวดนี้คงจะปังนะ ชมทุ่งด้วยกันนะคะพี่น้อง ข้าวกำลัง กำลังจะเริ่มเหลือง ข้าวแก่แล้วเราชมประจำวันทุกวันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าข้าวมันแก่ทุกวันทุกวันแล้วมันความเปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวันนะคะ เนี่ย รวงขาวก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูนะคะ รวงขาวเยอะไอ้เขาเรียกว่าอะไรตั๊กแตนมันเยอะหรือเปล่าเนาะ ก็เริ่มจะเหลืองแล้วแหละพี่น้อง ดูตอนแดดก็เหลืองเหลืองอยู่นะ ชมทุ่งด้วยกันนะคะ ยามเย็นอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้ว เนี่ยไอ้ตั๊กแตนมันเยอะเยอะบินเยอะเลยเนี่ย อากาศรู้สึกมันเหมือนจะเย็นแล้ว ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะคะช่วงเย็นช่วงเช้า ช่วงกลางวันก็ลมเย็นสบาย ชมข้าวนะคะพี่น้อง ข้าวรวงขาวเยอะจังปีนี้แมลงเยอะ นกเยอะ สวยไหมคะเมล็ดข้าวรวงข้าว เนี่ย เริ่มจะเหลืองแล้วค่ะไอ้ที่ แก่ก่อนสุกก่อน ก็จะเหลือง โอ้ยนก โอ้ยนกเยอะแยะเลยพี่น้อง นกกระจิบตัวเล็กๆอ่ะ นี่ค่ะ เมล็ดข้าว กำลังงามนะคะ นกกระจิบหรือเปล่าเขาเรียกนกกระจิบนะ มันจะกินข้าว กินน้ำนมข้าว ขอบคุณนะคะทุกท่านเป็นยังไงข้าวเจ๊ตุ่ม สวยงามไหม ไปดูก่อนนะ สามสามสาม สามนาทีแล้ว <laughs> พาชมทุ่งค่ะพี่น้อง สามนาทีแล้ว ข้าวสวยไหมคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ก็พาชมทุ่งเหมือนเดิมแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะแสงเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ไม่ได้อ่ะ นี่ค่ะ ข้าวกำลังเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ อ๋อท้องฟ้าด้านโน้นเป็นสีชมพูเนาะ ด้านทิศตะวันตกฝั่งโน้นน่ะเนาะเป็นสีชมพูค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ